อือหือ สวยครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ อือหือ ห้าพันสามสิบหก บาทนะเพื่อนๆไม้นี้กับการซื้อรอบที่สี่ของผมนะ อือหือ สวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเจอเจอกันอีกเช่นเคยในช่องขุนช้างชาแนลนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Lucky Piggy หมูนำโชคนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะรับชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้จักหรือพูดคุยสอบถามกับผม ผมก็ขอฝากเพจ Facebook ของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยครับผมอ่าวันนี้ผมก็มาในทุน หกพัน นะครับเพื่อนๆ มีทุนมา หกพัน นะอ่าวันนี้ผมจะมาซื้อฟีเจอร์นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาซื้อฟีเจอร์นะ มาดูกันครับผมว่าฟีเจอร์ bet ละ ยี่สิบ จะปังหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอ่าก็ซื้อไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับเพื่อนๆ ขอเริ่มเลยแล้วกัน มาดูกันว่าจะปังหรือเปล่าเพื่อนๆนะ กับการซื้อ bet ละ ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆ มาดูกันครับผม จะเป็นยังไง สวยครับผม เขาจะแจกหรือว่าจะเกลือผมครับผม มาลุ้นกันครับผมกับการซื้อนะ วันนี้ผมจะไม่ปั่นนะเพื่อนๆ วันนี้ตั้งใจมาซื้อโดยตรงนะ ผมอยากจะรู้ ว่าเบ็ดละ ยี่สิบ จะปังหรือเปล่านะ นะ ให้เพื่อนๆได้ดูไปเลยนะผม ซื้อมา พันห้าร้อย จะกำไรหรือเปล่า เนื้อหมุนสุดท้าย โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฮึบ อื้อหือ ดอกนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเพื่อนๆ โอ้โห ยังไม่เท่าทุนเลยนะ ยังไม่เท่าทุนเลยนะ หมุนสุดท้าย โอ้โห ซื้อไป พันห้าร้อย ได้กลับมา พันสามสี่สิบห้า นะเพื่อนๆ โอ้โห ขาดทุนครับผม ไม้แรกครับผม ขาดทุนนะ อ่า ก็ขอย้ำไปอีกแล้วกัน ย้ำไปอีก พันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆ มาดูว่าทุน หกพัน ของผมจะเป็นยังไงนะวันนี้นะ กับการซื้อเบ็ดละ ยี่สิบ นั้นเพื่อน ฮึบสวยครับผมดอกนี้ ฮึบ อ่า จะได้เห็นคอมโบใหญ่หรือเปล่า ฮึบ หมายแรกก็โดนไปแล้วนะหมายที่สองจะเป็นไง สวยครับไหลปุย มาดูกันนะเพื่อน จะเกลือผมเหมือนไม้แรกหรือเปล่า โอ้โห สามหมุนครับ สวยครับเคดอกนี้ เชอรี่แถวแรกโอ้โห อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห สรุปว่าไม้ที่สองก็ยังเกลืออยู่นะเพื่อนนะสรุปว่าไม้ที่สองก็ยังเกลืออยู่นะครับเพื่อนซื้อไปพันห้าได้กลับมาสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้โห อ่ายังไม่สะใจนะเพื่อนนะ มาแล้วก็ขอจัดอีกแล้วกันมาแล้วก็ขอจัดอีกแล้วกัน อ่า ไม่บวกก็หมดนะไม่บวกก็หมดนะวันนี้นะให้มันรู้ไปเลยครับผม ว่าซื้อมันจะเข้าหรือเปล่า ฮึบ ฮึบ ใบไม้แถวแรกโอ้โห สวยครับคูณสองดอกนี้ ไหลผมหน่อยเคครับสวย มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โห ฮึบ เคมาอีกแล้วครับ มะนาวแถวแรกไม่ลงนะ สวย เอแถวสองเอแถวสอง โอ้โห เอาอีกแล้วครับเพื่อนโอ้ย หกร้อยสามสิบเอ็ดบาทครับขาดทุนอีกแล้วนะเพื่อนนะโอ้โห ขาดทุนอีกแล้วนะเพื่อน อ่า ไม่สะใจก็ขอจัดอีกแล้วกัน ไม่บวกก็หมดนะวันนี้นะ สวยครับ โอ้โหดอกนี้เต็มแผง สองร้อยเจ็ดสิบสองครับ สามร้อยครับ หมุยครับสวย มะนาวเดวสองโอ้โห หกร้อยแปดสิบสองครับอีกหกหมุนมาลุ้นกันครับผม ไปกันต่อเลยครับ ฮึบสวยครับ คูณหกไปแล้ว คูณเจ็ดอือหือ ฮึบ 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 โอ้โห อย่างเกลือเลยครับเพื่อนๆโอ้โหแปดร้อยหกสิบสองนะ ก็ยังโดนอยู่นะเพื่อนนะก็ยังโดนอยู่ก็ขอจัดอีกแล้วกันขอจัดอีกแล้วกัน กับการซื้อรอบที่สี่จะเป็นยังไง ไม่ปังปุริเย่เลยนะเพื่อนนะโอ้โห เพชรสอง อ่าได้แยกครับผม สวยครับเหรียญ เอแถวแรก โอ้โห สวยครับดอกนี้คูณสี่เจ็ดร้อยหกสิบครับ อ่าไหลปุยหกร้อยครับผมเอาแล้วครับพันสี่แล้วพันสี่แล้วเพื่อน เหมือนจะไม่ขาดทุนแล้วนะหมายนี้เหมือนจะไม่ขาดทุนแล้วนะ สวยครับ พันเจ็ดแล้วครับ สวยครับผมอ่ากำไรแล้วครับผมไม้นี้ ไม้นี้กำไรแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โห ยังเหลืออีกห้าหมุนครับ สวยครับดอกนี้ สี่ร้อยห้าสิบครับ คูณสิบไปแล้วเพื่อน คูณสิบไปแล้วสวยครับ มีอีกไหม สวยครับ คูณสิบเอ็ดนะ คูณสิบสองโอ้โห เอาแล้วครับไม้นี้ใช้ได้ครับผมไม้นี้ใช้ได้นะเพื่อนนะ สวยงามครับผมเอาแล้ว ไม้นี้กำไรแล้วนะเพื่อนนะสวยครับคูณสิบสามไปแล้วคูณสิบสี่ อื้อหือ สามพันแปดแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหม ขออีกหน่อยคูณสิบสี่แล้วขออีกหน่อย ยึบ เคครับสวยดอกนี้ สี่ร้อยยี่สิบครับไหลลงมาหน่อยกระดิ่งแถวแรก เพชรสวยครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบ อือหือ สวยครับผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ห้าพันสามสิบหกบาทนะเพื่อนๆไม้นี้กับการซื้อรอบที่สี่ของผมนะอือหือ ไม้นี้ก็กำไรนะเพื่อนนะซื้อไปพันห้าครับ ถือว่าใช้ได้นะไม้นี้นะ ก็ ขอ จัดอีกแล้วกันเพื่อนขอจัดอีกรอบสุดท้ายแล้วกันนะเพื่อนนะมาดูกันว่ารอบสุดท้ายจะปังหรือเปล่า อ่า ติดใจนะเพื่อนนะติดใจมาดูกันครับว่ารอบสุดท้ายจะปังเหมือนรอบเมื่อกี้หรือเปล่า ฮึบสวยครับ สวย อีกห้าหมุนครับเลมอนครับดอกนี้คูณสาม ฮึบ ฮึบ คูณสี่ครับผมสวย อีกสามหมุนนะเพื่อนอีกสามหมุน ห้าร้อยครับ ฮึบ โอ้โห สรุปว่า ซื้อเบ็ดละยี่สิบวันนี้ของผมห้ารอบก็บวกมาสองร้อยยี่สิบสองบาทนะเพื่อนโอ้ย ใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับและเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ